สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้เราจะ มาพิสูจน์มะม่วง ของเราเองนะคะ ที่เราปลูกเอาไว้ที่ต้น ที่ไปไลฟ์สดมันดกๆนั่นแหละค่ะ จะมาลองพิสูจน์ดูนะคะว่า เนื้อเขาจะดีไหม ลองดูกันนะคะ อันนี้ปอกอยู่ในบ้านนะคะ ไม่ได้ปอกนอกบ้านค่ะ กลัวว่าแมลงวัน จะมาตอมกัน ก็เลยปอกในบ้านเลย <laughs> ในห้องที่ขึ้นไลฟ์สดเก็บชั่วโมงนั่นแหละค่ะ ลองชมกันนะคะว่าเนื้อเขาจะดีไหม ดูท่าทางแล้วน่าจะโอเคนะคะเนี่ย ไม่รู้จะไปเสียตรงกลางหรือเปล่า ไม่น่านะคะ ไม่แน่ใจนะคะว่าเสียงพัดลมจะเข้าไปในคลิปด้วยหรือเปล่าเนี่ย เพราะว่าเปิดพัดลมอยู่ค่ะ อากาศร้อนมากๆเลย ต้องได้ทานอร่อยแน่ๆเลย เนื้อไม่เสียนะคะ คิดว่า ปอกเปลือกมาขนาดนี้แล้ว ต้องเนื้อสวยแน่นอน และก็คงจะหวานฉ่ำด้วย <laughs> อันนี้คือเป็นลูกแรกนะคะของต้น ที่ประนอมไป ถ่าย ตอนไลฟ์สดนะคะ ที่เขามีลูกดกๆนั่นแหละค่ะ แล้วก็มีลูกโตอยู่ลูกหนึ่งที่ออกก่อนเพื่อนนะคะ ตอนนี้คือเขาแก่แล้วสุกแล้วค่ะนี่ จะได้ชิมรสชาติกันนะคะ ปอกไปก็กลืนน้ำลายไปด้วยค่ะ <laughs> ภาพน่าจะเห็นชัดเจนอยู่เนาะ นี่ จะลงได้สวยไหมเนี่ย นี่เลย สวยงาม ดีเลยค่ะ น่ารับประทานมาก แล้วก็โอเคนะคะเนี่ย ข้างในตรงกลางเขาก็ไม่เสียค่ะ เนื้อสวยตลอดเลย แล้วเราก็จะได้มาชิมตรงส่วนที่เหลือตรงนี้นะคะ ในจานสวยๆนั่นเดี๋ยวเอาไปให้แม่ค่ะ แม่ชอบกินข้าวกับมะม่วงสุก <laughs> แล้วก็มาชิมตรงเศษส่วนตรงนี้ นี่นะคะ ตรงที่เราจะชิม <laughs> หวานอร่อยมากๆค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ